ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะโดยพื้นฐานหนูเป็นคนชอบร้องเพลงสบายๆนะคะเป็นคนร้องเพลงแบบ
อือฮึ
easy listening มากๆเลยแต่ว่าพอช่วงนี้ได้มาไลฟ์ค่ะแล้วก็พี่ๆในไลฟ์ทุกคนก็อยากฟังแบบเพลงพ่นไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอรู้ว่าได้มาลองปุ๊บทุกคนก็ขอเพลงแบบขอพ่นไฟโชว์พลังหน่อยอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบโอเคจัดให้ค่ะ
อื ม อะฮะ อือฮึ เหมือนเราได้แบบ improvise แบบทั้งฮอลล์เอาทั้งฮอลล์ให้อยู่เลยรู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ ขอบคุณค่ะก็จริงๆแล้วเรื่องดนตรีเนี่ยหนูกับพี่เก่งนะคะคุณพ่อทัชยะของเราก็ตั้งใจเสมอค่ะเราจริงจังเสมอว่าเป็นเรื่องเพลงค่ะก็คือพอเมื่อวานรู้ว่าได้ลองใช่ไหมคะพี่เก่งก็
อะฮะ อือฮึ อือฮึ
ตื่นมาคุยเพลงกับหนูแต่เช้าเลยแล้วก็พอเราเลือกเพลงได้ปุ๊บหนูก็คุยกันว่ายังไงเราก็ต้องทำเพลงใหม่เราจะต้อง
อือฮึ อือฮึ
arrange ให้เป็นสไตล์เราให้มากที่สุดโชว์แบบพลังของมุกดาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอ
ใช่
ลงจากเวทีร้องเสร็จอะทุกคนเหมือนให้มอบควีนภาคให้เลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
คนเลย อะฮะรู้สึกยังไงอะ
คงไม่ขนาดนั้นค่ะแต่ว่าหนูว่าทุกคนก็แบบเก่งแล้วก็มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูเองก็ตั้งใจสู้ในแบบของหนูเหมือนกันค่ะแล้วก็สำหรับหนูคือหนูก็แค่อยากทำให้ดีที่สุดทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อที่จะทำให้ทุกคนที่แบบเป็นกำลังใจให้อยู่แบบภูมิใจในตัวหนูค่ะ
ที่ เออ อะฮะ อือฮึ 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 เพราะว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย ต้องใช่คนนี้แหละอะไรประมาณนี้จะรู้สึกกดดันไหมอะต่อไปอะ
โอ้ขอบคุณค่ะ จริงๆแล้วหนูอะไม่ได้ตั้งความหวังกับตัวเองไว้สูงมากนักแบบไม่ได้มี
อือฮึ
expectation กับตัวเองมากค่ะคือแค่
อือฮึ
ตอนเนี้ยหนูแค่อยากแบบมีความสุขกับสิ่งที่ทำแล้วก็แชร์ความสุขเนี้ยออกไปให้กับทุกๆคนที่ดูอยู่เพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าหนูทำอะไรออกมาจากใจแล้วทุกคนก็จะเห็นได้ว่าหนูมีความสุขแล้วทุกคนก็จะได้รับความสุขนี้ไปด้วยค่ะ
อือฮึ อือฮึ อะฮะ จาก คุณหมอมาสู่นางงามมันแตกต่างกันไหมอาชีพเรา อืม
ต่างค่ะแต่ว่า ในความต่างก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันอยู่ค่ะ
อือฮึ
หมอกับนางงามเนี่ยบริบทดูแตกต่างแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องใช้วินัยใช้ความขยันใช้ความมั่นคงในการแบบทำหน้าที่ของเราสูงมากเหมือนกันใช่ค่ะ
อือฮึ อะฮะ เราเอาวิชาชีพเรามา mix กับ ความฝันของเรายังไงบ้างครับ
คือจริงๆแล้วถ้าที่หนูใช้หลักๆนะตอนนี้ก็คือเวลาไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยค่ะก็ตัวหนูเองไม่ได้เป็นคนขายของเก่งค่ะแต่ด้วยความที่เป็นกิจกรรมที่เราต้องร่วมกับทางกองใช่ไหมคะหนูก็จะพยายามไลฟ์ไปแล้วก็อาจจะมีเสริมแทรกแบบสอดแทรกความรู้แบบวิทยาศาสตร์เข้าไปบ้างอะไรเงี้ยค่ะเป็นสไตล์ของหนูเองให้แบบทุกคนฟังแล้วก็เหมือนเอาไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อสินค้าแต่ละชนิดให้เหมาะกับตัวเองค่ะ
อะฮะ อือฮึ เอออือฮึ อะฮะ มีไหมแบบคุณหมอคะปวดหัวเจ็บท้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาไหมมีไหมแบบเนี้ย
เยอะมาก <laughs> มีเข้ามาแซวตลอดเลยค่ะก็สนุกดีค่ะ
<chuckles> เออ อืม
ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
เรามีวิธีตอบกับแฟนๆว่ายังไงบ้าง
ก็ <laughs> ก็ถ้าเขาเล่นมาเราก็หยอดกลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอ้อนกลับบ้างค่ะ
เอออืมอือฮึ อือฮึ ตอนเนี้ยด้อมไปถึงไหนแล้วครับ
เรียกว่าเป็นกลุ่มไลน์ดีกว่า
<laughs>
<laughs> ยังเป็นกลุ่มเล็กๆน่ารักน่ารักอยู่ค่ะก็ยังแบบยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าบ้านเราเสมอค่ะ
เออ อือฮึ
จริงๆหนูจะชอบบอกทุกคนในด้อมว่าหนูไม่อยากเรียกว่าด้อมหนูอยากเรียกว่าบ้าน
อือฮึ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเหมือนสถานที่พักใจของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ทุกคนเข้ามาก็คือแบบมาแชร์เรื่องราวกันในแต่ละวันเป็นแบบเหมือนพื้นที่ที่ดีที่แบบเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็มาแชร์ความสุขกันใช่ค่ะ
อะฮะ ได้แชร์